นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาว่าขณะนี้ถือว่ามีความคืบหน้าตามลำดับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการปราบปรามผู้ค้าสลากเกินราคาไปแล้วขณะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ดำเนินในสามเรื่องหลักคือการดำเนินโครงการสลาก แปดสิบ ที่ได้เปิดรับผู้สมัครเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศและทำความเข้าใจผู้เข้าร่วมโครงการให้เข้าใจแนวปฏิบัติที่ถูกต้องไปแล้วและสามารถเปิดจำหน่ายแล้วเกือบ สามร้อย จุดทั่วประเทศซึ่งคาดว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะสามารถเปิดจุดจำหน่ายได้ทั่วประเทศส่วนเรื่องการรับสมัครผู้ขายสลากดิจิทัลจำนวน ห้า ล้านใบมีผู้สมัครและทำสัญญาแล้วกว่า หนึ่งหมื่น รายคาดเริ่มดำเนินโครงการได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมเช่นกันและเรื่องสุดท้ายคือการคัดกรองคนขายจริงจำนวน สองแสน คนโดยอยู่ระหว่างการคัดกรองจากผู้สมัครกว่า หนึ่ง ล้านคนซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งนี้ยืนยันว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาแต่เนื่องจากต้องแก้ปัญหาโครงสร้างในหลายขั้นตอนทำให้ขณะนี้ยังมีการจำหน่ายเกินราคาจึงขอรณรงค์ให้ประชาชนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาทหรือเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดิจิทัลเพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาท
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาราคาสลาก แปดสิบ บาทนะครับให้ได้ในราคา แปดสิบ บาท ตามที่ตราไว้อยู่ในหน้าสลากแต่เนื่องจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเองมีปัญหาโครงสร้างมาเป็นระยะเวลายาวนานการแก้ไขนั้นมีความเกี่ยวพันกับหลายบุคคลนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเลือกซื้อสลากใบ แปดสิบ บาทเพราะว่าถ้าท่านปฏิเสธการสลากเกิน แปดสิบ บาทจะขายไม่ได้และเขาจะลดราคามาเองแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะชักชวนพี่น้องประชาชนนะครับให้ซื้อในราคา แปดสิบ บาทได้และมันยังมีอยู่ในราคา แปดสิบ บาทที่เกินราคาอยู่เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีขั้นตอนของสลากดิจิทัลสลาก แปดสิบ บาทที่เป็นโครงการของเรานะครับและคัดกรองคนขายจริงเราก็หวังว่าเราจะควบคุมดูแลสถานการณ์ให้ราคาสลากนั้นอยู่ในราคา แปดสิบ บาท
โฆษกคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังยืนยันว่าการดำเนินโครงการสลาก แปดสิบ หรือสลากดิจิทัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นสิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ค้าสลากและเพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาทตามราคาจริง วาสนาตระเกตรายงาน